มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเก็บพริกสุกกันเด้อค่ะ เก็บเอาไว้ตาก พอมันแห้งแล้วเฮาก็จะเอาไปขาย ให้มันได้หลายๆ โลแล้วเฮาค่อยไปขาย ตอนนี้พริกแห้งในท้องตลาดก็กิโลประมาณ 100 บาทนี่ล่ะค่ะ นี่วิธีเก็บพริกสุก นี่ค่ะ อันนี้คือพริกที่สุกแล้วเด้อค่ะ เก็บจั่งซี้เลยค่ะ บ่เอาขวัญเด้อค่ะ เอาแต่หมากที่มันสุกแล้วค่ะ นี่ เก็บแบบนี้เลยค่ะ นี่ ก็ได้บ่ค่อยหลายดอกค่ะ พวมแต่มาฮอดเข้าเมืองไปซื้อปลาทู สิมาเฮ็ดเมี่ยงปลาทูตอนเย็นค่ะ ไปเบิ่งว่าอีกคนหนึ่งเขากำลังเฮ็ดหยังอยู่ เฮาก็จะแบ่งหน้าที่กันเนาะค่ะเนาะค่ะ หนูก็จะเก็บพริกสุก นางก็จะเฮ็ดนี่ เฮ็ดหยังอยู่ นี่ เฮ็ดหยังนี่
ขุดกระเทียม
เออ
กระเทียม หัวมัน อันบอก หัวมัน
สิแล้วมื้อใดนี่
เดี๋ยวก็เสร็จ นี่ กระเทียม
หัวหน่อยแฮง